มาค่ะทุกคนวันนี้เจ๊หมูมีสูตรมาแจกกันกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น สูตรนี้ทำกินก็ได้แถมทำขายปังมากนะขอบอกกุ้งเบิ่มเบิ่มวุ้นเส้นนุ่มๆ แต่บอกเลยนะว่าสูตรนี้อร่อยกลมกล่อมได้ด้วยสามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์ตัวช่วยที่ทั้งสะดวกสบายแถมประหยัดเวลาในการประกอบอาหารของเจ๊หมูสุดๆ และเพื่อพิสูจน์ความโปรของสามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์เจ๊หมูจะทำสองหม้อให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าใช้สามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์แล้วดีกว่ากันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมจากสามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์เหมือนเจ๊หมูได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลาเหล้าจีน น้ำมันงา น้ำมันหอย และก็สามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์อีกหนึ่งตัวช่วยที่ทั้งสะดวกสบายแถมประหยัดเวลาในการประกอบอาหาร ไม่ต้องเสียเวลาโขลกเอง แค่ตัดหรือฉีกซองแล้วตักสามเกลอพร้อมใช้ลงไปได้เลยค่ะ2ช้อนโต๊ะเมื่อเทียบกับวัตถุดิบที่ต้องโขลกเองแล้วเจ๊หมูบอกเลยนะว่าสะดวกสุดๆครบเครื่องกระเทียมพริกไทยรากผักชีแท้แถมให้กลิ่นหอมดีเลยค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนทั่วดีเลยนะ เนื้อสามเกลอพร้อมใช้เนี่ยละเอียดมากจากนั้นเติมน้ำเปล่าแล้วก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันจนทั่วเลยนะ คนเสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นสดลงไปคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีกับวุ้นเส้นเช่นกัน เสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนสุดท้ายของเรากันเลย ตั้งหม้ออบวุ้นเส้น จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไป รอน้ำมันร้อนได้ที่ใส่หมูสามชั้นหั่น ตามด้วยขิงหั่นแว่น คลุกเคล้าวัตถุดิบไปมา เอาให้หมูของเราสุกได้ที่ จากนั้นใส่กุ้งแม่น้ำตัวเบิ่มๆลงไปเลยค่ะ วันนี้เจ๊หมูใช้ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะ เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นสดที่คลุกเคล้าน้ำซอสไว้ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเร่งไฟ ปิดฝา และก็ตั้งหม้ออบของเราทิ้งไว้จนเดือด ตอนนี้กุ้งอบวุ้นเส้นของเราใกล้เสร็จได้ที่แล้วนะ คลุกเคล้าเส้นไปมาสักนิด พลิกกุ้งของเราขึ้นมาไว้ด้านบนเลยค่ะ จากนั้นใส่ต้นหอม ขึ้นช่าย และปิดฝาอบอีกสักเล็กน้อย เท่านี้เมนูของเจ๊หมูก็เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ บอกเลยนะว่าหอมกลิ่นสามเกลอพร้อมใช้สุดๆ เสร็จแล้วนะกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น เส้นเหนียวนุ่มอร่อยเข้มข้นไม่ไหวตอบโจทย์ในการปรุงอาหารและก็ได้มากกว่าความอร่อยต้องยกให้นี่เลยค่ะสามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าหม้อที่ใช้สามเกลอพร้อมใช้ตาคนอร์เนื้อละเอียดเคี้ยวเพลินแถมรสชาติคงที่กว่าหม้อที่ใช้สามเกลอทั่วไป หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชี แบบว่าถึงเครื่องเลยค่ะ ที่สำคัญสะอาดปลอดภัย ผ่านการพาสเจอไรส์ได้มาตรฐาน และก็รสชาติคงที่ ยิ่งใครที่เป็นผู้ประกอบการอย่างเจ๊หมูแล้วก็บอกเลยค่ะว่าถูกใจสิ่งนี้มาก ใครที่สนใจสินค้าเจ๊หมูติดตะกร้าไว้ใน TikTok Shop แล้วเนาะหาซื้อได้ง่ายจากห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง สามารถดูเมนูอาหารหรือเคล็ดลับธุรกิจเพิ่มเติมได้ที่ www.unileverfoodsolution.co.th อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะทุกคน